เองว่ะ
ฮะ
จับ
พี่กบมาที่สวนพี่แดง
เอาถังพวกนี้ตั้งแต่ผมเด็กๆอะพ่อก็ทำใส่ท้ายรถไถ
สวนนี้ เอ่อวันนี้จะมีการโฉบสารนะครับ
เมื่อก่อนผมมีรถไถรับจ้างฉีดยาอยู่
อ๋อโอ้ทำสารพัดเลยนะ
ก็
ผมก็รับจ้างฉีดยานะปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ครับพี่กบสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับไอตีวันนี้มาที่สวนพี่พี่แดง
ครับ
พี่แดงก็จะกำลังโฉบสาร
สมัยก่อนฉีดถังนึงแค่ห้าสิบบาทนะ
อืม
อืม นี่ฮะ ทุเรียนแบบต้นอายุสิบกว่าปี
เออยี่สิบสี่งาน
ยี่สิบปีก็มีนะครับ อืม
ยี่สิบสี่งานโอ้
เอาเลย
ครับ
เออ
โอ้โห
เออ
เอา
นี่ฮะ ต้นใหญ่นะครับ จริงๆแล้วเกือบสองร้อยต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแปลงนี้จะได้ผลผลิต เท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ปีนี้ตั้งเป้านะฮะ
นี่พี่ตีผมใช้เมื่อกี้ใช้ตัวนี้
ตั้งเป้า โอ้ยทุเรียน
ไม่ได้ใส่ยี่สิบ
ยี่สิบปี
ปีผมใช้ไปห้า
สองร้อยต้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูว่า
เยอะไป มันต้องใส่ตามที่มันบอก
อืม
ผมประวานก็ฉีดยามก็เป็นปุ๋ยเหมือนเดิม
อ่า ต้องเก็บใส่กระสอบเลย มันจะเล็ก
อืมบล็อก
สีดำอ่ะ
โอ้โห ทุเรียน คืออายุมันได้ทุเรียนแบบ
มีต้นไหนว่าผมว่าโคตักมาวางไว้เฉย ต้นกลางเนี่ย แล้วโคตักมาวางไว้เฉย
พี่แดงพนักงาน จ้างวันละเท่าไหร่นะ พนักงานฉีดยา
พนักงานฉีดยาจ้างไว้ตลอดชีวิต
อ๋อจ้างตลอดชีวิตเลยใช่ไหม
<laughs> จ้างผูกขาดไว้
จ้างผูกขาด สุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยครับดู ถ้าใครอยากทานอาหารอีสานนะ อาหารแบบทาง เอ่อสปปลาวนะครับ เอ่ออาหารดีๆต้องต้องมาทานฝีมือเนี่ยคนพ่นยานะครับ ที่นี่เลยนะครับอืม
อันนี้เขาเรียกแม่ทัพใหญ่พี่กบ
ใช่แม่ทัพใหญ่ใช่ไหม คือ ไม่น่าเชื่อนะว่านอกจากทำกับข้าวอร่อยแล้วยัง ยังดูแลทุเรียนได้เก่งด้วยนะครับ
ทำเองไม่มีลูกน้อง
โอ้ไม่ต้องมีหรอก
ก็ตัวเอง
อืม ดูฮะ วันนี้พี่กบก็มา เก็บรายละเอียดในสวนของพี่แดง นะครับ ร้านพงสวรรค์
ฟันก็ฟันไม่เข้ายิงก็ยิงไม่ออก
โอ้โหเนี่ย
คุมหัวเต็งก็ตายเลย
ปีที่แล้วไม่ได้เท่าเท่าไหร่นะฮะ
ป้าก็ลุง
แต่ปีก่อนนู้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ปีนี้น่าจะ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ ปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ยาของคุณเดี๋ยวต้องไม่นั่นยา
สวนอยู่
เข้าไปนี่ก่อน
นะครับ ในพื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะ ตำบลน้ำเป็น อืม เป็นไงดอกมาแล้วเหรอ
นี่ไง
มีดอกแล้วด้วย เนี่ยโฉบสาร แต่ว่า
มันตกใจสารไงเพิ่งโฉบมันออกแล้ว
อืม เนี่ย ไหนฮะพี่
นี่นี่นี่
เนี่ยน่ะต่ำๆ
นี่ต่ำๆเลย
อ๋อโอ้ นี่มาแล้วนี่ นี่ฮะเพื่อน นี่ฮะ โอ้
ดูสายใหม่ไว้แล้วนี่เส้นนี้มันต่อเยอะเหลือเกิน อืมดูรอบหน้าเปลี่ยนแล้ว ปีที่แล้วฟ้าผ่าตายไปสองต้น ต้นใหญ่ๆแบบเนี้ย
อยากได้หนามดำมาดิ ก็ประมาณ อ่าสี่ร้อยห้าร้อยลิตร
เพราะยามันเหลืออยู่ ยาเหลืออยู่สี่ร้อยซีซีที่
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะพี่กบ สิบเก้า
สิบเก้า มาที่สวนพี่แดงนะ
อ่าที่สิบเก้า
อืม นี่ฮะ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เนี่ย ร่องน้ำอย่างนี้เลย ต้องระบายน้ำให้ดี
ไข่ เออไข่เข้ามาหาร่องสวยเลย
อืม ใบมาดีปีนี้แปลงของพี่แดงถือว่า พอดีมากเลยกำลังโฉบสารเลยกำลังโฉบสาร
เนี่ยโบลอนมันโดนกดดูง่ายๆเลยพี่กบ
ครับ
เนี่ย ตัวโบลอนเรามันโดนเนี่ยน้ำเนี่ยกดไว้
กิ่งมันหักลงมาเปล่าพี่ตีเป็นที่กิ่งหักป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ทับด้วยฮะ ใช่กิ่งหัก
อ๋อ ตอนนี้ก็ใช้สารแพคโค
โค
อ่า ใช้หนึ่งลิตรใช่ไหมพี่
ใช้แปดร้อย
แปดร้อย แปดร้อยต่อน้ำสองร้อย นะ แล้วก็มีแอปซ่าด้วย อืม จริงๆแปลงนี้ถือว่าเป็นทุเรียนใหญ่ นะครับ ทุเรียนค่อนข้าง มีความพร้อมมากพี่ พี่ดีแปลงนี้
ครับ
แปลงนี้เป็นไงบ้างพี่มาดู
อ่า
ในโซนของ
แปลงเนี้ยแค่เราแก้เรื่องระบบน้ำ
น้ำคือ
น้ำที่ขังๆออกไปให้ได้อะ
อ๋อ คือ ร่องระบายอย่างเงี้ย
แปลงเนี้ยหน้าดินมันลึก
อืม
เราดูจากโครงต้นพี่กบ
ครับ
เนี่ย ถ้าถ้าหน้าดินไม่ลึกอะโครงต้นมันจะไม่เป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็ประจวบเหมาะมันอายุยืน
ครับ
เพราะดินข้างล่างมันดีมากอะเป็นดินแถบเขาชะเมาเนาะ
ครับ
อำเภอเขาชะเมาอยู่ใกล้เขาชะเมาด้วยน้ำตกอะ
ใกล้เขา
ดินแถบนี้จะดีมากๆคือ
อืม หน้าดินลึก
อ่าทุเรียนแถบเนี้ย อ่าจดสิทธิบัตรเรื่องรสชาติได้ เรื่องความหวานอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ไอ้น้ำตาลไฮบริดจากทุเรียนนำได้
อืม
แล้วก็ จันทบุรีตราดจดไม่ได้แต่เขาชะเมาได้
อืม
เพราะมันได้แร่ธาตุในดินมันเยอะ
ครับ
เพียงแค่เราระบายน้ำออกให้ได้แร่ธาตุบางตัวเอามาใช้ไม่ได้
อืม
เออบางตัวมันก็ไปกับน้ำอย่างโบลอนเงี้ย แต่ถ้าดินตรงนี้เป็นโพรงได้ ทุเรียนที่เนี่ยจะแก่ไว
อืม
แล้วรสชาติจะเพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีก
คือคือเวลาฝนตกเนี่ย
ห้าเท่าอ่ะ
เอ่อมันก็จะมีน้ำขัง
ใช่
ก็แก้เรื่องเรื่องให้การระบายน้ำ
ใช่
ได้จะดีมาก
แก้เรื่องนั้นเรื่องเดียวจบเลย
อ๋อ แก้เรื่องการระบายน้ำได้จะดีมาก
ไม่ต้องเอาดินมาถม
คือดีสุดๆเลยแล้วก็คือไม่แนะนำให้เอาดินมาถม
ใช่หลังจาก
อืม
หลุดไปสามปีแล้วเราทยอยเอาดินมาใส่ทีละนิดได้
อ๋อ
เออค่อยๆเสริมขึ้นมาได้
ก็เดี๋ยว วันนี้โฉบสารเนาะเดี๋ยวพี่กบจะตามงานในคลิป
นี่มันจะเป็นปุ๋ย
เอ่อในสวนแปลงนี้
ทำตาม
ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
แล้วเสียตังค์
ก็ฝากเพื่อนๆนะติดตามต่อไปเป็นสวนของพี่แดงอยู่ ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ เนี่ยต้นใหญ่นะฮะ แล้วก็ทำใบมา พี่เขา ภารกิจเยอะหลายอย่างนะก็ อืมไม่ได้มี คนงานนะครับก็ต้องแบ่งเวลามาทำ แต่ว่าพูดถึงแล้วโอ้โหทุเรียนขนาดนี้นะครับจริงๆแล้วโดยหลักแล้วเนี่ย เป็นแปลงที่ นะขนาดไซส์ของทุเรียนอายุทุเรียนเนี่ยทำเงินนะจริงๆแล้วนะครับ ก็นะ ปีที่แล้ว ไม่ได้เท่าไหร่นะแต่ปีก่อนนู้นแปลงนี้ก็เก็บผลผลิตได้แปดแสนนะครับแปลงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวว่ามาดูต่อไปว่าปีนี้พี่กบ มา ช่วย ดูแลนะครับ อืม กับพี่ตี อีก อีกทางหนึ่งนะเผื่อเป็นแนวทางต่างๆนะครับ ก็จะได้ผลผลิตยังไงบ้าง นะ ใบเริ่ม มา มีต้นหมากด้วยนะครับตรงนี้เขานิยมปลูกหมากในสวนทุเรียน อืมแต่แน่ๆเลยก็คือดิน เอ่อ พอฝนตกเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีความฉ่ำน้ำนะเพราะแถวนี้หน้าดินลึก อืม เขาก็จะมีการปลูกมังคุดเขาเอามังคุดออกเนี่ย นี่ครับ มีหมาก ปนไปด้วยนะครับ หมากเขาก็ได้ผลนะหมากได้ผลผลิตนะครับได้ราคาปีนี้ก็ได้ได้ราคาดี ก็ผสมผสานไป อ่าโอเคเนาะเดี๋ยวพี่กบพาดูประมาณนี้ นะ เนี่ยต้นนี้ เนี่ยต้นใหญ่ เป็นสวนของพี่แดงนะครับเจ้าของร้านอาหาร พง-สะหวัน อยู่ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ ผลประการใดก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เอ่อวันนี้พี่กบก็เนี่ยมาเอาตัวนิวทริแพลนท์มาที่สวนพี่แดง เอ่อเห็นสวนพี่แดงแล้วถือว่าปีนี้โอกาสเป็นไปได้สูงมากในการที่จะทำผลทำดอก ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เข้ามา จริงๆแล้วแปลงนี้เป็นแปลงที่สองร้อยกว่าต้นประมาณสองร้อยต้นเนาะพี่
ประมาณสองร้อยอืม
สองร้อย
จริงๆแล้วแปลงนี้ควรจะได้เงินมากนะครับ เพราะว่าจากการที่พี่กบเข้ามาดูสวนหลายๆแปลงนะไม่ได้แพ้สวนไหนเลย
สองร้อยต้นประมาณสี่ล้านนะได้
อืมไม่ได้แพ้เลย
อืม ไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
ใช่ครับ
<laughs>
เพราะต้นอายุมันเยอะ
ใช่ฮะ
อืม
ใช่
อืม
เดี๋ยวเราใส่โบลอนเข้าไปแล้วก็โบลอนทางดินแล้วก็ เติมสี่สิบแปดสิบแปดแล้วก็แคลเซียมโบลอนนะ
ครับ อืมใส่ปุ๋ย
ใช่ แล้วเราจะใส่ปุ๋ยลดลง
หอยตัวนี้ที่พี่กบบอกผมตอนนั้นที่ที่คุยกันเมื่อวัน
ใช่ใช่ ใช้
ใช่ตัว
ก่อนนั้น
ตัวนี้คือตัว
นี้คือตัวหลักเลย
ตัวหลักทางดิน
อืม
ตัวเนี้ย แต่ละสวนถ้ารู้จักซอยพัดอะ
ครับ
ปุ๋ยเคมีจะไม่เปลืองเลย
อืม
จะประหยัดมากๆอะ
แต่ทุกครั้งทุกครั้ง
บวกกับแอปซ่า
ทุกครั้งอย่าลืมตัวนี้
ใช่ ตัวนี้จะเป็น
เรื่องต้องใช้ตัวนี้ประกอบ
ปรับกรดปรับด่าง
อืม
ทั้งดินและน้ำ แล้วก็
อันนี้ก็สามร้อย
อ่า
ครับ
สามร้อย
อ่า ในแอปซ่าจะมีแอลกอฮอล์
ครับ
ซึ่งในช่วงหน้าหนาวอะ ที่คนฉีดยาแล้วชอบใบไหม้อะ
อืม
อืม
ยามันเป็นไข
อืม
อืม
ตัวแอลกอฮอล์จากแอปซ่าเนี่ยมันจะช่วยให้ยาเราไม่เป็นไข
อืม
คือคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ แล้วไม่มีใครบริษัทไหนสามารถเอาแอลกอฮอล์ไปใส่ใน ยาจับใบตัวนี้ได้
อืม
อืม
คือมันมีลิขสิทธิ์
ครับ
แล้วจดลิขสิทธิ์เลยแล้วไม่มีใครทำเลียนแบบได้เลย
อืม
ส่วนสำคัญคือมีกำมะถัน กำมะถันช่วยปรับความเป็นด่าง ได้ดีแล้วก็ ช่วยให้โรคอะน้อย เพราะแมลงจะไม่ชอบกลิ่นกำมะถันเลย
ใช่
จะไม่ชอบเลย แล้วประจวบกับ ตัวไอจีเนี่ยแมกนีเซียมเนี่ยจะทำให้ใบเงา
อืม
ใบเงาพอใบเงาปุ๊บ อ่าแสงแดดยิงลงมาปุ๊บมันดึงน้ำไปได้น้อยกว่าแปลงอื่น ทำให้ทนแสงแดดแล้วก็สามารถดึงน้ำได้
อืม
ดีกว่า ส่วนอื่นอ่าใบร่วงและส่วนเรายังอยู่ได้อีกเดือนหนึ่ง
อืม
ในช่วงที่น้ำขาดอ่ะ
ขาด
อืม
ใช่ แล้วก็ไรแดงกลัวมากเพราะว่าใบมันเงามันเกาะไม่ติดพอล้มกับพื้นมันร่วงอ่ะมันลื่นอ่ะ
อืม เรื่องมัน
อ่า
มันมันเงา
เหมือนมันเว้นกระดานลื่นอ่ะ
ใช่มันเงาเนอะ
ใช่มันเงา ใช่
ลองลองตัวนี้เนาะพอช่วงหน้าหนาวเราฉีดแล้วมันจะตายครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้ก็บอกว่า
เราเราต้องใช้อยู่แล้วตัว
อะไร
ใช่อันนี้
นี้ตัวนี้ตั้งใจเอา
เขา
ตลอด
มา
บอกว่าเกล็ด
ใช่
ใช่
หมอกหรืออะไรแหละเห็นไหม
อ่า ใช่
ไอเนี่ย
ตัวนี้มันจะซึมเข้าต้นพืชได้เร็ว
ครับ
อืม
เพราะว่าจะตายครึ่งใบครึ่งใบตลอดเลยพอ
อืม ใช่
อืม
ช่วงหน้าหนาวอ่ะ
เราเราใช้อยู่นี่ตัวนี้ตัว
อ่า
มันแค่นี้เอง
นี้ใส่เท่ากันในสามอันเนี้ยอันส่วนอันนี้เดี๋ยวเราไปใส่
ครับ ทางดิน
ตัวนี้พอหยดลงดินได้
กับฉีดยาฆ่าหญ้า
มันจะไปกัดปุ๋ย กัดฟอสฟอรัสก่อนเลย
อืม
ตัวแอปซ่า
อืม
พอฟอสฟอรัสคายสังกะสีคายออกมาเหล็กแมงกานีสพลาตินัมทองแดง
ตัวนี้เราต้องใส่เท่าไหร่
พอคายออกมันจะงามมากเลย
เอ่อสองร้อยต่อน้ำสองร้อยลิตร
เพราะว่าผ่านมาแล้วก็
ใช่
ทำบ้านๆปูๆไม่รู้
ครับ
ใช่ใช่
แบบนี้ เดี๋ยวศึกษารู้
ใช่
ส่วนตัวนี้เราต้องเอาไว้ใช้
ปีนี้ปีแรกเนาะลองดูเนาะ
ตอนทำใบ
ตอน ตอนทำใบ
ทำใบ
ตอนทำ
ตอนเป็นดอกแล้ว
ตอนเป็นลูกเป็นอะไรไป
ตัวนี้เอาไปเก็บ
อ่าตอนเป็นดอกแล้วใช่
แล้ว เป็นดอกเป็นลูกไปแล้ว
ใช่
พี่ต้องแยกให้รู้เรื่อง
นะ
โอเค
เออนี้ก็ไปอยู่กับไอ้สามขวดนั่นไง
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มาติดตาม
วันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอจบเพียงแต่เพียงแค่นี้นะครับ
ดูแล รายละเอียด ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย อืม